กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆวัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเรงสโตร์นะครับน้องๆวันนี้นะทุกคนพี่ก็มีโค้ดมาแจกน้องๆกันอีกแล้วใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมก็เข้ามาดูนะครับโค้ดแรกนะผมจะเป็นโค้ดตรงนี้นะทุกคนแล้วก็จะมีอีกหนึ่งโค้ดนะครับผมพี่จะเอาไว้ให้ตรงนี้นะทุกคนสำหรับใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะครับผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้แล้วกันนะครับทุกคนตามนั้นนะครับผมอย่าลืมมารับกันนะครับมาดูว่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะทุกคน เฮ้ยมันยังใช้ได้อยู่นะครับทุกคนก็รีบๆมารับกันนะทุกคนเพราะว่าบางทีมันอาจจะหมดก่อนนะครับทุกคนก็ นี่ครับทุกคนพี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับทุกคน ก็อันนี้ก็ user จะใส่เป็นอะไรก็ได้นะทุกคนภาษาไทยก็ได้นะทุกคน มาเราใช้อะไรได้บ้างนะครับผมก็จะมีเป็นวงล้อหมัดตึงนะครับนี่ วงล้อหมัดตึงครับแล้วก็จะมีเป็นวงล้อแสงอุตสานะครับ แล้วก็จะมีเป็นร้าน สินค้าแนะนำนะผมก็จะมีพวกอันนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่จะจัดเป็นอะไรเดี๋ยวทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะทุกคนพี่จะขอจัดเป็น กางเกงนอนดีไหมทุกคนกางเกงนอนครับทุกคนมัน นี่ครับเดี๋ยวจัดเลยแล้วกันนะทุกคนนี่ เรียบร้อยครับทุกคนมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนก็จิ้มสีดำๆตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นไอดีเชื่อมเฟซนะครับทุกคนแล้วก็เอาไปใส่ในเฟซนะทุกคนแค่นั้นเองง่ายๆนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูรีวิวมองกันดีกว่านะทุกคนว่ามีอะไรบ้างแล้วก็จะคุ้มหรือเปล่านะทุกคนไปดูครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในไอดีเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็จะเป็นนี่ครับผมกางเกงนอนไซตามะนะครับ เป็นของอะไรนะครับทุกคนก็จะมีกางเกงนอนไซตามะครับมีหมัดไซตามะนะทุกคนแล้วก็จะมีเป็นเสื้อบอลซีเกมนะครับผมให้ปากเป็น ให้ปากของกระบอกนะครับผมมีตาเป็นตาแมงป่องหัวขาวนะครับผมมีปืนอาร์เว7 2กระบอก เป็น MP40 นะครับผม อาร์เว7ครับ1กระบอกนะครับทุกคนนี่ MP40 ครับแล้วก็จะมีเป็นนี่ครับซองยาวนะครับผมอาร์เว7ครับอีก1กระบอกนะครับทุกคนอย่างตึงอ่ะทุกคน น้องๆคิดว่าไงผมตึงปะ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้พี่ด้วยละกันนะทุกคนสำหรับพิกัดนะครับอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับจะได้เห็นคอมเมนต์เนาะโอเคนะครับผมก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดติดตามไว้นะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วก็จะไม่พลาดโค้ดนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับโอเค วันนี้พี่ขอตัวไปก่อนละกันนะครับผมบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับผม